สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องคนกองปากและทุกคนนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะพากันไปร่ำถวายอยู่พระธาตุนาดูนนะครับ พี่น้อง เป็นบรรยากาศนะครับกำลังจะไปร่ำถวาย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะครับ พี่น้องที่สำคัญฝากแชร์คลิปด้วยนะครับ พี่น้องนี่เป็นบรรยากาศครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศ กำลังจะพากันไปร่ำถวายครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้อง บรรยากาศในรอบๆครับพี่น้อง เรื่องพระเอกก่อนครับพี่น้อง <laughs> พี่หอดพี่หอดไฟพี่แป๊บพี่น้อง <laughs> กำลังจะพากันไปร่ำถวายนะครับ พี่น้อง ตอนนี้กำลังจะออกไปครับ เดี๋ยวสิพากันย่างออกไปแล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดกับสิพากันย่างไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังพากันลังออกมานะครับกำลังสิย่างไปพระธาตุนาดูนมื้อนี้หมอลำฟ้อนเสิร์ฟทุกคนเลยนะครับ พี่น้องทุกคนเลยมื้อนี้ ไปทุกคนไปเบิดทุกคนเลยนะครับ พี่น้องครับพากำลังพากันลังออกมาครับ สวยมากค่ะ ครับผมกำลังพากันลังออกมาหมอลองหมอลำไปเบิดทุกคนเลยนะครับ ผม แดนเซอร์ฟ้อนเสิร์ฟนะครับผมโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปครับพี่น้องย่างมานี่ โอ้ย่างไปองค์พระธาตุพุ่นละครับพี่น้องวันนี้ก็เลย พากันย่างไปครับพี่น้อง เดินเดินเดิน ครับพี่น้องตอนนี้เราก็ย่างผ่านร้านค้าภายในงานครับพี่น้องฟ้าดงร้านค้าไปครับพี่น้อง คนหลายๆก็กำลังพากันเบิ่งนะครับพี่น้องโอ้พากันไปไสน้อสิว่าหมอลำนี่เนาะ พากันย่างไปอยู่ครับลั่งไล่ๆมาเรื่อยๆครับมาเบิดวงครับมื้อนี้ ฟ้าร้านค้าไปครับพี่น้อง ย่างฟ้าร้านค้าครับพี่น้องคนกันแบบหลาย โอ้เสื้อขาวตาหักแท้ <laughs> ครับพี่น้องฝ่าดงร้านค้าครับ เดินไปเรื่อยๆครับ เลิศเลิศเลิศเอิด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 เอา เอิด <laughs> ครับตอนนี้เราเดินทางมาใกล้จะฮอดพระธาตุแล้วนะครับนี่ครับบรรยากาศพี่น้องงามงาม ที่องค์พระธาตุครับพี่น้อง เอาน้องหมาคือมีแต่ตัวตาหักใช่ปะ
นางนางวิไลขัดนรัตน์ก็ได้หรือขัดนรัตน์ก็ได้เออ
หอดแล้วครับหอดพระธาตุแล้วครับพี่น้อง หมอลำมาทุกคนนะครับพี่น้อง
อยู่บ้านเลขที่สี่สิบหมู่ที่เก้าตำบลวังไทย
อันนี้พระเอกโจอี้นะครับโอ้ยโมเมนโอ้กอไก่กอไก่
อำเภอบรพือจังหวัดมหาสารคาม มาบริจาคยี่สิบบาทอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและญาติผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน
หอดแล้วครับหอดองค์พระธาตุแล้วนะครับผม
และได้ทำการจารึกชื่อนามสกุลใส่ไว้ในพระพิมพ์ดินเผา
พระเอกนางเอกกับแบบหลายนะครับพี่น้อง
ปางนาคปกผู้
พากันลังมา
เพื่อถวายไว้ที่พระบรมธาตุนาดูนจำนวนหนึ่งองค์ครับ
มาทุกคนเลยนะครับผม มาทุกคนเลยนะครับ พี่น้องมาเบิดทุกคนเลยเนี่ยนางเอกจูน <laughs> ครับพี่น้องมาหอดแล้วก็จะพากันตั้งแถว แล้วก็รำถวายนะครับพี่น้อง ครับเป็นบรรยากาศนะครับพี่น้องมาหอดแล้วกับหมอลำกับพากันจัดแถวนะครับพี่น้อง เพื่อเตรียมรำถวายองค์พระธาตุนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเป็นบรรยากาศ ทุกผู้ทุกคนเลยนะครับผม มาทุกคนเลยนะครับตลกกะมานะครับผมตลกกะมานะครับผมอันนี้เมสซี่เนาะครับผมโอ้แมนไม่ดอนนะครับผม
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณเจ้า ผมหมอลำวีรพงษ์วงศ์ศิลป์
เนี่ยน้อยก็มาทุกคนเลยนะครับ
พร้อมด้วยทีมงานศิลปินภูไท
ทุกคนนะครับพี่น้อง
ได้มีโอกาส มา
ก็ย้อนว่าเพิ่นขึ้น
ครับตอนนี้พ่อวี่กำลังเป็นคนลำถวายนะครับพี่น้อง
อย่าฝันเนื้อพอ เรื่องสีอายเออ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 
พ่อวี่กำลังลำถวายนะครับ
ละส่วนผู้ขายเด้อผู้ขา เมียนสิรวยเงินมาเงินหลังกวงบ่ได้ เออเออนะอาม มีเงินถุงเงินถัง เป็นแสนแสนล้านล้านขี่รถเก่งออกจากบ้านฟังเสียงปู ผัดเป็นตาย ตำรวจลงความเห็นเนื้อ ว่าเป็นน้ำยาบาฆ่ากันตายมีดาดึก ทั้งบ้านเอา บ้านอื่น ทั้งภาคเหนือภาคใต้ได้ยินลือ ข่าวพอเศร้า
ครับพี่น้องตอนนี้เฮา ได้รำถวายแล้วแล้วครับผมกำลังพากันกลับครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องหลายคนกับมา นมัสการองค์พระธาตุครับแล้วก็ พากันไหว้องค์พระธาตุนะครับผม ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับกำลังเดินทางกลับครับผมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ